ณราตรีหนึ่งซึ่งยังฝังใจเชียงรายฟ้าแจ่ม คืนนั้นวาแวมด้วยแสงจันทรานภาสดใส ริมน้ำกกเย็นด้วยลมพลิ้วผ่านซ่านซึมผิวกาย คืนนั้นเชียงรายมีเธอและฉันร่วมสัมพันธ์ไม่คลาย หนาวลมเย็นยิ่งเราอิงซบกัน ดวงจันทร์คล้อยตาม คืนนั้นยังจำริมน้ำราตรีที่มีจันทร์ฉาย ฉันไหนมาลืมรักเราเคยสร้างริมฝั่งเชียงราย เมื่อคืนเดือนไหน นิยายสว่างตราบในใจไม่ลืม
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ท่านรองผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย จังหวัดทหารบกเชียงราย ท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย ท่านผู้บริหารโครงการอาหารปลอดภัยเชียงรายเป็นสุข พร้อมทั้งท่านผู้แทนจากหน่วยงานร่วมบูรณาการทั้งภาครัฐและเอกชน ท่านผู้มีเกียรติและท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้ววันนี้นะเจ้าเราจะมาร่วมกันแสดงพลังของคนชาวเชียงรายในการที่จะแสดงออก และก็ร่วมกันสร้างสรรค์งานที่ดีๆนะเจ้างานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมายุห้ารอบในวันพุธนะเจ้าวันที่สองเมษายน ซึ่งในวันนี้เราก็ได้จัดงานเชียงรายเมืองเกษตรสีเขียว อาหารปลอดภัยวิถีล้านนา วิถีไทยล้านนาขึ้นนะเจ้าเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้สัมผัสกับบรรยากาศดีๆ ได้ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ได้อู้ได้จ๋าได้กินข้าวและก็โดยเฉพาะข้าวแลงวันนี้เราจะกินข้าวแลงพร้อมกัน และก็ที่สำคัญก็คือเราจะได้ส่งเสริมสำหรับเรื่องของอาหารที่ปลอดภัย และก็ส่งเสริมสำหรับเรื่องของเกษตรอินทรีย์ตัวนะเจ้ามีหลายภาคส่วนที่ได้ร่วมงานกันในครั้งนี้และช่วงนี้ก็คงจะได้ เริ่มต้นสำหรับช่วงของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะเจ้าลำดับแรกข้าเจ้าขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเจ้าท่านจะได้เปิดกรวยถวายสักการะพร้อมกับถวายความเคารพต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเจ้าขอเรียนเชิญเจ้า
ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการเชียงราย เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในในการเปิดงาน งานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมายุห้ารอบ เชียงรายเมืองเกษตรสีเขียวอาหารปลอดภัยวิถีไทยล้านนาในวันนี้ ซึ่งถือเป็นการบูรณาการการจัดงานครั้งสำคัญของภาครัฐและภาคเอกชนของจังหวัดเชียงรายครั้งหนึ่งโดยการจัดงานครั้งนี้มีกิจกรรมที่สำคัญดังนี้หนึ่งกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติได้แก่การปั่นจักรยาน สอง กิจกรรมการแสดงพิณเปี๊ยะสามการจัดเทศกาลพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สองกิจกรรมทางวิชาการได้แก่การจัดเทศกาลโครงการอาหารปลอดภัยเชียงรายเป็นสุข สามเทศกาลเกษตรปลอดภัยและแหล่งสาธิต สี่เทศกาลแสดงจำหน่ายส่งเสริมตลาดสินค้าอินทรีย์ จากสำนักงานพาณิชย์จังหวัด การส่งเสริมด้านท่องเที่ยวและ ของโดยชุมชน การท่องเที่ยวอาเซียน การเกษตร มหกรรมการจำหน่ายแสดงสาธิตสินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัยมหกรรมวิถีไทยล้านนา มีบูธ ของดีบ้านฉันเทศกาลเล่าเรื่อง เมืองเชียงรายผ่านภาพเก่าการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ละข่วงพญาสลาศิลปินเชียงราย เชียงรายเมืองสุขภาพดีมีการตรวจสุขภาพโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และรายการการคืนความสุขของคนเชียงรายจัดดนตรีในสวนโดยจังหวัดทหารบกเชียงรายโดยกำหนดจัดงานในวันที่ หนึ่งถึงสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ ตลาดเกษตรกรสามแยกดอยตองอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายระหว่างเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ครับก็วันนี้เชียงรายเราถือว่าเป็นวันแห่ง ความน่าจดจำแล้วก็เป็นวันที่พวกเรานั้นได้จัดกิจกรรม ตามที่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดได้รายงานได้ทราบนะครับว่า กิจกรรมเกี่ยวกับเชียงรายนั้นมีหลายมิติ กิจกรรมทั้งหลายทั้งปวงครับก็มีความเชื่อมโยงมีความเกี่ยวพัน กับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ <coughs> จัดกิจกรรมบูรณาการกันครั้งนี้นั้นก็เพราะว่า ในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นที่ทราบว่าเป็น วันคล้ายวันพระราชสมภพ ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งปีนี้นั้นเป็นปีพิเศษครับเพราะว่าพระองค์ท่านนั้น จะเจริญพระชนมายุครบหกรอบ นะครับครบห้ารอบนะครับ ก็ถือว่าหกสิบพรรษาซึ่งก็ถือว่าเป็น ตัวเลขพระชนมายุที่งดงาม รัฐบาลแล้วก็ส่วนราชการแล้วก็ภาคประชาชนนั้น จัดกิจกรรมหลายอย่างครับในวโรกาสมหามงคลนี้ ขอเปิดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมายุห้ารอบ ภายใต้ชื่องานเชียงรายเมืองเกษตรสีเขียวอาหารปลอดภัยวิถีไทยล้านนาณบัดนี้ ขอพระบารมีของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับได้ คุ้มครอง ดลบันดาลให้พวกเราพบแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปขอเปิดงานณบัดนี้ครับขอขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะในโอกาสนี้
จังหวัดเชียงรายร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมายุห้ารอบ ขอเชิญทุกท่านร่วมชื่นชมยินดีไปพร้อมกันในพิธีเปิดงานเชียงรายเมืองเกษตรสีเขียวอาหารปลอดภัยวิถีไทยล้านนา Green Agriculture Food Safety and Thai Lanna Culture of Chiang Rai ณ บัดนี้ สาม สอง หนึ่ง
Unfortunately, um, due to a very busy schedule, uh, my boss, the W H O representative, could not be here today, but of course I will report to him about this event. As you may know, World Health Day is celebrated every year on the seventh of April, and every year the World Health Organization chooses a different theme for this event.
ตาม เจิญ ติบเตฟัง